สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเตยหอม Channel กันอีกเช่นเคยนะครับ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ เผื่อว่าผมอัพคลิปใหม่จะได้แจ้งเตือนไปที่ท่านผู้ชมนะครับ โอเคครับ วันนี้ผมก็ได้วัตถุดิบตัวนี้มาครับท่านผู้ชมนี่ครับ อันนี้เป็นเห็ดเหม็ดนะครับท่านผู้ชม อันนี้ผมซื้อมาก็ถุงละ ยี่สิบ บาทนะครับ จะเป็นเห็ดเหม็ดมันก็จะออกตามฤดูกาลนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาทำเมนูแกงกะทิเห็ดเหม็ดใส่ยอดมะขามอ่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการทำกันเลยนะครับ โอเคครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาดูส่วนประกอบกันเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นยอดมะขามอ่อนนะครับ แล้วก็ตามด้วยเห็ดเหม็ดครับ อันนี้ก็จะออกตามฤดูกาล แล้วก็ตามด้วยหมูย่างครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเครื่องแกงกับกะปินะครับ เป็นเครื่องแกงกะทินะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นผงปรุงรสครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายนะครับ แล้วก็มีน้ำกะทินะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะตั้งกะทิให้ร้อนก่อนนะครับ โอเคครับ น้ำกะทิร้อนแล้วครับท่านผู้ชม ต่อมาผมก็จะใส่เครื่องแกงนะครับ ใส่เป็นเครื่องแกงกะทิกับกะปินะครับ แล้วก็ละลายเครื่องแกงกับกะปิก่อนนะครับ โอเคครับท่านผู้ชม ตอนนี้เครื่องแกงก็เดือดแล้วนะครับ ต่อมาผมก็จะใส่เห็ดเหม็ดลงไปนะครับ เห็ดเหม็ดก็จะเป็นเห็ดที่ลวกเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ตามด้วยหมูย่างนะครับ โอเคครับ ผมก็จะใส่น้ำตาลทรายนะครับ อันนี้ผมก็จะใส่ประมาณสองช้อนชานะครับท่านผู้ชม อันนี้ผมก็จะใส่ผงปรุงรสนะครับ ก็ประมาณสองช้อนชาเหมือนกันครับ โอเคครับ ผมจะใส่ยอดมะขามอ่อนลงไปเลยนะครับ เพื่อจะ อ่า มันก็จะมีรสชาติเปรี้ยวนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมก็จะตั้งทิ้งไว้ให้ อ่า น้ำ จากยอดมะขามออกนะครับ เพื่อจะเพิ่มความเปรี้ยวให้กับแกงของเรานะครับ รสชาติของแกงก็จะมีรสชาติเปรี้ยวของยอดมะขามอ่อนนะครับ แล้วก็มีรสชาติมันของกะทิ แล้วก็มีรสชาติเค็ม แล้วก็ตัดหวานนิดหน่อยนะครับ โอเคครับ เดือดแล้วครับท่านผู้ชม โอเค ต่อมาผมก็จะตักใส่ถ้วยเลยนะครับ เมื่อกี้น้ำปลาผมไม่ได้เติมนะครับ เนื่องจากชิมแล้วรสชาติก็มีรสชาติเค็มอยู่แล้วนะครับ เนื่องจากมันจะมีรสชาติเค็มจากตัวกะปินะครับ โอเคครับ เสร็จแล้วครับท่านผู้ชมกับเมนูแกงกะทิ เห็ดเหม็ดใส่ยอดมะขามอ่อนนะครับ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ ให้กับช่องเตยหอม Channel ด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวก็มาดูกันว่าเมนูหน้าผมจะเอาเมนูอะไรมา ทำให้ท่านผู้ชมดูนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ